นับแล้วใช่ไหม โอเคโอเค
เอาใหม่ สามสองหนึ่ง
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราอยู่ที่สวนรถไฟ ลงไม่ได้ ก็คือ วันนี้เราจะมาหาเพื่อนๆมาชม สนามเด็กเล่นนะครับที่สวนรถไฟนะครับแล้วก็ที่ออกกำลังกาย นี่ฮะ อันนี้นะครับผม หลายคนก็อาจจะคิดว่าไม่ใกล้นะหลายคนก็อาจจะคิดว่ามันก็เป็นแค่แบบ ที่ดินใช่ไหม จริงๆไม่ใช่นะครับไอ้สีแดงๆเนี่ยมันเอาไว้ มือนะครับ โอเคโอเค หัวแตก มันเอาไว้ใช้มือนะครับ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวที่เล่นได้ถูกต้องนะครับ โคตรคิดเลย ต่อไป อันนี้นะครับผมอ๋อ ที่เอาไว้นั่ง ก็คือ เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดเราเรายกมันมันแบบ มันมันจะดันเราขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีเล่นที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่การนั่งลงไปนะครับ นั่งยองๆครับผม เป็นเด็กปัญญาอ่อน อันนี้ เดี๋ยวอันนี้คล้ายๆที่นั่งใช่ไหมครับจริงๆมันมันไม่ใช่ที่นั่งนะครับมันคือ ที่ตั้งโทรศัพท์ที่ตั้งโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งเวลาเราปั่นเนี่ย บางคนก็อาจจะแบบ นั่งปั่นนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ วิธีที่ถูกต้องคือ เรายืนตรงนี้ครับ แล้วเข้าไป นะครับผม เอามือสองข้างเท้า เอามือ ครับผม ปั่นนะผมแล้วเราก็เนี่ยสามารถวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้
นี่ถ่ายได้
มันจะได้ ซึ่ง การทำวิธีเมื่อกี้นะครับมันจะได้กำลังที่มากกว่านะครับ นี่นะครับ คือ เขาอาจจะคิดว่าเป็นที่นั่งนะครับตรงนี้
โอ้โห
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ที่นั่งนะครับ มันคือ ที่ ยบครับผม นึกว่าขับรถบัสอยู่ไปเลยเนอะ คือคือไม่ใช่เราจะมาเอาวิธีออกกำลังกายที่ถูกต้องนะผม นี่เลย อันนี้แหละ ของแท้แล้ว ก็เห็นสีดำๆนี่นะครับแน่นอนครับมันต้องคู่กับรองเท้าสีขาวครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกทำไมไม่เอานี่ มันต้องตามขนาดตัวนะสรีระของร่างกายคนเราครับ นี่เงี้ยว นี่ จริงๆครับผม นี่ครับ อ๋อทำไม่ได้ไม่ติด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  ใช่ครับเดี๋ยวผมนี่เดี๋ยวผม มันมันรู้จักเอ่อพวกหนูแฮมสเตอร์ไหมครับ ที่มันจะต้องขึ้นไปวันนี้แล้วก็วิ่ง ใช่ครับผม คือสัตว์นะครับมันก็ออกกำลังกายเหมือนกับคนนะครับ เหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ย ผม อ้า เปลี่ยนนั้นครับผม หายละโอ้
โอ้โหสุดยอด
อันนี้นะครับ ไม่มีอะไรให้เล่นนะผมนี่ครับ Yeah. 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 โอ้
พอเลย แย่
แล้วกลับไปเอาร่มเหมือนกันก็สนามเด็กเล่นนะครับ คือบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ที่ของเด็กอย่างเดียวนะครับ อย่างตรงเนี้ยสีแดงๆเนี่ย เด็กก็จะโหนเล่นนะครับวิ่งมาบุ๊บบุ๊บบุ๊บโหนเล่นอะไรประมาณนี้ส่วนของเราก็ เหมือนเหมือนมาออกกำลังกายจริงๆ
ผมบอกเลยว่า
ต้องเอาตัวเนี่ยมุดวูบไปอย่างนี้เลยตัวกระโดดกระโดดกระโดดไปอย่างเงี้ยแล้วก็วูบไปเลย
กูว่าวันนี้ไม่ได้กลับบ้าน
น่าจะเข้าโรงพยาบาลก่อน ขึ้น ว้าว
ตายตายอย่าตาย
คือ เราต้องเดินนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้วเนี่ยเราไม่สามารถแน่นอนเราไม่สามารถโหนเป็นนินจามาจักนินจาได้นะครับ
ตาย
ต้องทำการ ขึ้นไป ปีนครับผม ไม่มีใคร ไม่มีใครหยุดเราได้เพราะว่า อันนี้แม่งเหลืออดเลย เนี่ยฮะอย่างเงี้ยผมอย่างนี้เลยนะ ขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เดินไปทีละก้าวเลยนะครับ แต่ขอไม่แสดงให้ดูนะครับ กูลงไงเนี่ย ขอไม่แสดงให้ดูนะครับ เพราะเนื่องจากว่า
จะได้เป็นนี้
ทำไม่ได้ แล้วก็สนใจลองดูนะครับ
โหผมวะตัวผมตายวันนี้ตาย
ว่าเผื่อตากล้องทำเป็นฮะทำไมนะทำไมตากล้องหน้าตาคุณฮะ
โห กูเองไหนเฮียใครอะไรสัตว์นี่ลม
บ้าไปเดี๋ยวเออลม
ดูดูดูผมดูผม
อันนี้ฮะดูฮะ
วันนี้แต่งตัวมางานศพใครเขาก็ไม่ได้งานศพใครนะฮะแบบ เป็นสไตล์นะฮะ
โอ้โห
ตายแน่
มาถึง อันแรกนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับนั่นก็คือที่ยกน้ำหนักของเด็กนะครับ
โอ้ยสัตว์ตากล้องมึนเลยถือกล้องไม่เป็นเลยตอนนี้เจ็บมือ
คือมันคือเรือนะครับ มันคือเรือไม่ใช่คือเรือนะคือ คือนู่น เรือนะฮะ แน่นอนนะผมจะต้องวิ่งบนน้ำนะครับ ที่ที่มองไม่ใช่มองอะไรนะครับมองเจ้าหน้าที่ครับผม นี่ฮะ จม